สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ ด่วนเลยสำหรับเอกนัฏสั่งโรงงานน้ำตาลลพบุรีปิดนะคะ ก็คือมีการส่งทีมการตรวจนะคะ การสุดซอย ลุยตรวจเข้มโรงงานสั่งปิดโรงงานน้ำตาลลพบุรีค่ะ ฝ่าฝืนคำสั่งไม่ปรับปรุงและก็ระบบบำบัดอากาศ พบให้มีการรับซื้ออ้อยเผาทะลุ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ ซึ่งนายเอกนัฏพร้อมพานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้มีการเปิดเผยว่าได้สั่งการให้ทีมตรวจการสุดซอยนะคะ ลงพื้นที่ตรวจโรงงานที่ติดตั้งระบบ ตรวจสอบการระบายมลพิษทางอากาศ จากปล่องแบบอัตโนมัติต่อเนื่องนะคะ กว่า หกร้อย โรงงานทั่วประเทศ ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมได้ออกกฎหมายคุมเข้มในโรงงานขนาดใหญ่ สิบสาม ประเภท ต้องติดตั้งระบบ ซี อี เอ็ม เอส นะคะ และก็รายงานระบบข้อมูลระบายทางมลพิษทางอากาศหลังทำบำบัดแบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อควบคุมเฝ้าระวังการระบายมลพิษทางอากาศให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตลอดเวลา ซึ่งด้านนายณัฐพลรังสิพลนะคะ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ก็ได้กล่าวว่าทีมตรวจการสุดซอยของกระทรวงอุตสาหกรรมนำโดย นางสาวทิติพัฒน์นะคะ หัวหน้าคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม พนักงานเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมและอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีค่ะ ได้บูรณาการร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบโรงงานของบริษัทอุตสาหกรรมน้ำตาล ที เอ็น จำกัดนะคะ ประกอบการผลิตน้ำตาลทรายดิบ น้ำตาลทรายขาวและน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ตั้งอยู่ณเลขที่ สิบเอ็ด หมู่ สิบสอง ถนนท่าหลวงแก่งผักกูนะคะ ตำบลแก่งผักกูด อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี ภายหลังชาวบ้านนะคะ ที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงร้องเรียนมานะคะ ว่าได้รับผลกระทบจากโรงงานปล่อยควันดำ แล้วก็มีกลิ่นเหม็น การรั่วไหลของน้ำมันโมลาสนะคะ ซึ่งอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีได้มีการสั่งการให้บริษัททำการปรับปรุงแก้ไขโรงงานนะคะ ก็คือ การแก้ไขก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งเลยนะคะก็คือให้ปรับปรุงระบบบำบัดมลพิษอากาศให้มีประสิทธิภาพเพียงพอและก็ทำการตรวจสอบคุณภาพอากาศปลายปล่องที่ระบายออกให้มีค่า เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ สองนะคะก็คือให้เร่งซ่อมแซมถังเก็บน้ำโมมัสนะคะ และทำการปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสียให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็จะมีอยู่สองข้อนะคะที่ต้องให้แก้ไขสำหรับโรงงานน้ำตาลค่ะ ทั้งนี้นะคะจากการตรวจสอบของทีมการตรวจสุดซอยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็ได้มีการพบว่าบริษัทนะคะขอขยายระยะเวลาในการปรับปรุงแก้ไขโรงงานเรื่อยมาค่ะ ซึ่งนอกจากนี้ในวันที่เข้าตรวจสอบบริษัทไม่สามารถแสดงผลการตรวจวัดค่าปริมาณสารเจือปนในอากาศได้ อีกทั้งปล่องระบายของระบบบำบัดมลพิษอากาศของโรงงานมีการเจาะจุด ตรวจวัดที่ไม่เป็นไปตามหลักวิชาการนะคะ และก็พบว่าปล่องไม่มีบันไดสำหรับขึ้นไปดำเนินการตรวจสอบวัดค่าปริมาณสารเจือปนในอากาศได้ พฤติกรรมดังกล่าวนะคะ เป็นการจงใจไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรี โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรค่ะ และอาจจะก่อให้เกิดอันตรายความเสียหายหรือว่าความเดือดร้อนอย่างร้ายแรง ต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงกับโรงงานได้ค่ะ และก็จากข้อมูลการผลิตอ้อยและน้ำตาลไทยนะคะของโรงงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานบริหารของสำนักงานบริหารอ้อยและน้ำตาลทราย พบว่าโรงงานน้ำตาลแห่งนี้นะคะ มีการรับรอ มีการรับอ้อยไฟไหม้เข้าหีบสูงสุดนะคะ ถึง เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ของปริมาณอ้อยทั้งหมดที่รับเข้าหีบก็คือรับอ้อยไฟไหม้เยอะมากนะคะ เพื่อดูแลชาวบ้านโดยรอบโรงงานและก็และคืนอากาศบริสุทธิ์ให้ประชาชน และการกำกับดูแลโรงงานนะคะ ให้ปฏิบัติตามกฎหมาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้สั่งการให้นายพรยศกลั่นกรอง อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม ใช้มาตรการเด็ดขาดค่ะ สั่งการให้บริษัทอุตสาหกรรมน้ำตาล ที เอ็น จำกัดจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะคะ หยุดประกอบกิจการโรงงานในทันทีค่ะ และให้ปรับจุดนะคะ ปรับปรุงจุดตรวจวัดของปล่องระบายของระบบบำบัดมลพิษด้วยค่ะ พร้อมทั้งดำเนินการตรวจวัดค่านะคะ ก็คือวิเคราะห์ค่ามลพิษทางอากาศให้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อันนี้ก็ย้ำกัน ซึ่งนอกจากนี้นะคะ กระทรวงอุตสาหกรรมได้เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายการปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ สร้างอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยเร่งควบคุมอ้อยเผาไฟนะคะ เข้าโรงงาน รวมถึงช่วยเหลือเกษตรกร ปรับรูปแบบการผลิตและก็ออกมาตรการสิทธิและประโยชน์ให้กับเกษตรกรที่ไม่เผา พร้อมออกมาตรการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย ลดการลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสุขภาพอนามัยของประชาชนนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ได้ออกคำสั่งให้โรงงานน้ำตาล ห้าสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศหยุดรับอ้อย เจ็ด วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้เที่ยวพักผ่อนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้เองค่ะ